ในเรื่องพวกนี้ถ้าเราไปพึ่งกระบวนการดำเนินการในด้านกฎหมายอย่างเดียวมันต้องใช้เวลาเยอะเพราะว่าก.ล.ต.เองก็ไม่ได้มีอำนาจในการที่จะไป ดำเนินคดีได้โดยตรงสิ่งที่เราทำได้ก็คือการไปกล่าวโทษหรือไปฟ้องตำรวจนั่นเองทางด้าน DSI ก็ต้องทำสำนวนสำนวนก็ต้องไปที่อัยการอัยการก็ต้องดูแล้วก็กว่าจะไปศาลก็คงจะใช้เวลาระยะหนึ่งทีเดียวนะครับแต่สิ่งที่เราต้องพยายามทำก็คือว่าต้องมาดูทบทวนว่า กระบวนการทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยนะครับไม่ว่าเกณฑ์ในการ เสนอขายหลักทรัพย์ของเราเอง ตัวเกณฑ์ของการรับหลักทรัพย์ของตัวตลาดหลักทรัพย์ ระบบ เรื่องเกี่ยวกับการให้มาจิ้นหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับการให้สิ่งที่เราเรียกว่าการกู้ให้กู้ยืมเงินเพื่อไปซื้อหุ้นเหล่านี้มันมีช่องโหว่ตรงไหนหรือเปล่าระบบในการที่จะดูเรื่องเกี่ยวกับว่า surveillance ของตัวตลาดแล้วก็การทำงานร่วมกันกับตลาดในการที่จะเข้าถึงปัญหาได้อย่างรวดเร็วเนี่ยมันมีจุดโหว่ตรงไหนหรือเปล่าซึ่งในเรื่องพวกนี้ก็ได้ คุยกับทางด้านตลาดหลักทรัพย์ไว้แล้วแล้วก็มีการตั้งคณะทำงานร่วมกันว่า จะทำเรื่องพวกนี้เนี่ยให้มันประสิทธิสัมฤทธิ์ผลได้เร็วมากขึ้นได้อย่างไรนะครับ
ค่ะเรามองว่าเรื่องของเกณฑ์หรือว่าการวางกรอบนะคะอย่างน้อยที่สุดเรื่องของกรอบการทำงานเนี่ยมันจะได้เห็นภาพพวกนี้นะคะออกมาได้เมื่อไหร่จากคณะทำงานร่วมกันตลาด
ครับภายในไม่เวลาไม่นานเนี่ยนะครับ ก็คืออย่างน้อยเนี่ยผมคิดว่ามันจะต้อง สร้างความเข้าใจตรงกันก่อนว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราดูนะต้นจนจบแต่ในแต่ละท่อนเนี่ยมันจะมีกระบวนการแล้วก็ขั้นตอนของมันเช่นถ้าก.ล.ต.จะต้องแก้ไขเกณฑ์ของเราเนี่ยมันก็ต้องมีกระบวนการในการทำ hearing ในเรื่องเกี่ยวกับการไปบอร์ดตลาดหลักทรัพย์เองถ้าจะแก้ไขเกณฑ์ของตัวเองที่ประกาศใช้เป็นการทั่วไปก็ต้องไปบอร์ดของเขา แต่เรื่องพวกนี้ผมคิดว่ามันน่าจะมีความชัดเจนได้ชัดขึ้นเป็นลำดับลำดับนะครับในเมื่อเราถ้าเราเห็นจุดตรงกันว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่จะต้องแก้ไขครับ
ค่ะมันจะกล่าวได้ไปถึงขนาดนั้นไหมคะว่าภายในปีนี้เกณฑ์เหล่านี้
อ๋อน่าจะเห็นนะครับน่าจะเห็นเป็นรูปธรรมว่าภายใน3 เดือน นี้มันควรจะต้องเห็นอะไรที่อย่างน้อยมีความชัดเจนว่าเราต้องทำเรื่องไหนครับ
สิ่งที่จะเห็นภาพชัดที่สุดในตอนนี้ของก.ล.ต.เองที่จะทำงานและให้ประสบความสำเร็จที่ ท่านจะตั้งเป้าหมายไว้แรกๆเลยจะทำเรื่องอะไรก่อน
ครับ คือแผนของก.ล.ต.เนี่ยมันต้องเดินอยู่เรื่อยๆนะครับเราคงไม่ได้บอกว่าโอเคมาถึงแล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาในการทำเพราะอย่างที่เรียนว่าแผนกลยุทธ์6ด้านของก.ล.ต.มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างรากฐานแล้วก็เป็นแผนที่ทำมาต่อเนื่องแล้วก็เป็นแผนที่ดีเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างมาตรฐานให้ไปทางด้าน เรียกว่านานาชาติเป็นเรื่องเกี่ยวกับสนับสนุนให้ตลาดของเรามี Product มากขึ้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่เราจะสร้างความสัมพันธ์กับต่างประเทศยังไงเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้ลงทุนเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่จะปรับปรุงในเรื่องเกี่ยวกับ การกำกับดูแลกิจการที่ดีของตัวบริษัท แต่สิ่งที่ ได้เรียนก็คือบอกว่า ทางด้านตัวผมเองสิ่งที่อยากทำก็คือ ทำให้เห็นโฟกัสที่ชัดเจนว่าเราต้องเข้าใจ ว่าเกณฑ์พวกนี้เนี่ยถ้าจะปฏิบัติได้จริงเนี่ยมันต้องเข้าใจธุรกิจให้ถ่องแท้ แล้วก็ต้องเข้าใจว่าเขา มีอุปสรรคอย่างไรนะครับเกณฑ์ของเราถ้าไปเอา บ้านเราเองเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างแตกต่างไปจาก มีปัจจัยที่จะแตกต่างไปจากต่างประเทศค่อนข้างเยอะ การที่อยู่เอากฎเกณฑ์ของต่างประเทศมาสวมเลยเนี่ยมันทำให้กฎเกณฑ์ของเราเนี่ยในบางครั้งเนี่ยมันดูเทอะทะแล้วก็ไม่สามารถจะบังคับได้ใช้ได้จริง อันนั้นคือสิ่งหลักเลยที่ตั้งใจว่ากฎเกณฑ์ของก.ล.ต.เนี่ยควรจะเป็นอะไรที่เข้าใจง่ายขึ้นปฏิบัติได้ง่ายขึ้น แล้วก็เป็นอะไรที่ทุกคนเนี่ย พร้อมใจกันปฏิบัติ เพราะว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคจนเกินเหตุนะครับ
แต่ถ้าถามว่าจากสภาพตลาดในปัจจุบันแล้วก็ในสิ่งแวดล้อมในธุรกิจนี้ค่ะสิ่งที่เร่งด่วนจริงๆที่เราควรจะแก้ไขคือเรามองมันเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดมันน่าจะเป็นอะไร
ครับ ความจริงมันก็คือกลับมาในตัวเรื่องเกี่ยวกับ การสร้าง ความเข้าใจ ในทางด้านฝั่งผู้ลงทุน หรือว่าคนที่ต้องเข้ามาสู่นักลงทุนด้วยนะครับปัญหาใหญ่ คือปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่มันไม่ใช่สามารถที่จะทำในวันเดียวหรือแม้กระทั่งในเทอมเดียวได้อย่างเช่นเมื่อกี้ที่ได้เรียนแล้วว่า เรามีปัญหาค่อนข้างเยอะว่านักลงทุนเราเนี่ยมีจำนวนไม่เพียงพอเราคุยกันมานานเลยบอกว่าจะทำยังไงดีที่จะดึงคนเข้ามาสู่ตลาดทุนให้มากขึ้นได้ เพราะว่าในปัจจุบันถ้าดูว่า ถ้า คนจำนวนบัญชีที่ซื้อขายหุ้นก็มีกี่ล้านบัญชีนะครับ active อยู่ก็อาจจะไม่กี่แสนนะครับจำนวนผู้ลงทุนที่ลงทุนในกองทุนรวมก็อาจจะมีประมาณสัก3ล้านกว่าบัญชีอันนี้ก็ซ้ำซ้อนกันอยู่เยอะพอสมควรเพราะคนหนึ่งอาจจะมีหลายบัญชี พวกนี้มันจะต้องเป็นการมาดูแล้วก็ทำบอกว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราจะเพิ่มฐานนักลงทุนให้จริงๆจังๆเนี่ยเราจะควรจะต้อง target คนกลุ่มไหน ที่สามารถที่จะเดินเข้ามาได้ แล้วก็การ target คนกลุ่มนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงที่จะ reach ไปถึงเขาว่าโอเคเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ โดยเฉพาะ ตลาดทุนเนี่ยมันเป็นเรื่องจำเป็นนะฮะไม่ใช่เรื่องสำคัญ มันเป็นเรื่องจำเป็น เพราะว่าอย่างที่เราคงได้เห็นมาว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย การลงทุนประเภทอื่นเนี่ยดอกเบี้ยมันต่ำเหลือเกิน แล้วไอ้เรื่องเกี่ยวกับการที่ดอกเบี้ยมันจะขึ้นไปได้เนี่ยคงเป็นการยากต่อให้ทางด้าน Federal Reserve เขาจะหยุดเรื่อง quantitative easing แต่มันไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรที่ดอกเบี้ยจะกลับเข้าไปเป็นโอ้โหเป็น double digit เป็นอะไรต่างๆพวกนี้ในเร็ววันมันแทบจะเรียกว่าไม่มีทาง ดอกเบี้ยมันคงเป็นอะไรที่ คงจะต่ำต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะมีแนวโน้มที่จะขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้จักเอาเงินไปลงทุนทำอย่างอื่นให้มันงอกเงยขึ้นมาเนี่ยในที่สุดเรื่องเกี่ยวกับการออมเพื่อการเกษียณเนี่ยก็จะไม่บรรลุวัตถุประสงค์โดยเฉพาะอย่างที่ทุกคนก็คงทราบว่า บ้านเราเนี่ยจะเป็นอะไรที่เข้าสู่สังคมคนชรา การที่เราไม่มีเงินออมเพียงพอในการใช้ยามชราเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศแต่ถามว่าแก้ปัญหาตรงนั้นได้ยังไงแก้ปัญหาก็คือบอกว่าคนที่ออมไว้เยอะๆตั้งแต่เด็กๆหรือว่าตั้งแต่เริ่มออมตั้งแต่ในช่วงที่มีกำลังเนี่ยต้องสามารถที่จะ diversify การลงทุนของตัวเองไปสร้างผลตอบแทนที่มันงอกเงยได้ดีขึ้นมากกว่าการเอาไปฝากเงินหรือซื้อตราสารหนี้อย่างเดียวเพราะไม่เช่นนั้นมันก็จะไม่มีเงินเพียงพอที่จะใช้ในยามเกษียณหรือว่าเมื่อตัวเองหมด รายได้ที่เป็นรายได้ประจำแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาส่งลูกเรียนซื้อบ้านใหม่ เรื่องเกี่ยวกับการเข้ารักษาโรงพยาบาลอะไรต่างๆพวกนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็ผมคิดว่าทุกคนเห็นพ้องต้องกัน ตอนนี้ก็คือเป็นการจัดระบบว่าทำยังไงไม่ให้ทำซ้ำซ้อนกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วแต่ละคนเนี่ยจะใส่ resource เข้าไปในส่วนตรงไหนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญมากๆครับ
อยากให้ท่าน
ที่ มีการขายออกมาได้ในราคาถูกอันนี้ก็เป็นอะไรที่สำนักงานทราบดีว่ามันเป็นปัญหาแล้วก็เราก็พยายามที่จะอุดช่องโหว่ว่าไม่ให้มันเกิด สิ่งที่เราเรียกว่า เอาไปขายแล้วก็ทำให้ผู้ถือหุ้นที่เป็นผู้ถือหุ้นในปัจจุบันเนี่ยเสียประโยชน์ได้แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเกณฑ์ PP ตรงนั้นเนี่ยมีไว้ เป็นช่องทางเพื่อที่จะให้บริษัทหลายๆบริษัทที่อาจจะมีประสบปัญหาหรือว่าต้องการที่จะออก fundraising หรือว่าระดมทุนได้ในราคารวดเร็วเพื่อไปแก้ปัญหาของตัวเองถ้าเราไปใส่เงื่อนไขขั้นตอนเยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะไปกระทบคนที่ทำดีเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็น balance ที่กำลังดูอยู่แต่ก็ได้เรียนว่ามันเป็นอะไรที่น่าจะมีข้อสรุปได้ภายใน 2-3 สัปดาห์ข้างหน้านะครับ